สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้ พ้อกันวันเสาร์นะครับเสาร์วันเสาร์ เมื่อวานนี่ฝนตกนะครับโอ้ยเย็นดีขนาดพี่น้องครับ เย็นดีสุดยอดเลยครับ เย็นแห้งนะครับ จังใดอุณหภูมิก็ลดลงแล้วนะครับในช่วงเช้าตอนนี้นะครับ แต่ว่าคาดว่าตอนบ่ายนี่เฮาคือสิ พ้อกับอุณหภูมิที่ มันร้อนคือเก่านั่นแหละครับ แต่ว่ากับภาวนาอยู่ว่าให้ฝนตกเนาะครับพี่น้อง นะครับ ฝนตกอีกแน่จักหน่อย นะครับก็สิ บ่ฮ้อนปานใดนะครับ เอาละครับพี่น้องมื้อนี้เช้าๆนะครับเฮาก็ มาขยายนะครับขยายพันธุ์ผักพันธุ์ผักกันพี่น้อง เริ่มต้นนะครับ นี่ครับพี่น้องผมได้ใส่น้ำไปบางส่วนแล้วนะครับเดี๋ยวสิได้เติมน้ำ ในกล่องโฟมเฮาอีกเทื่อนึงนะครับ แต่ว่าผมมาเบิ่งมื้อเช้านี่เห็นลูกกุ้งนะครับพี่น้อง ก็เลยว่า อืมสิเลี้ยง กุ้งไว้สองสองอันนี่สิที่ที่ เลี้ยงกุ้งนะครับนี่ สองกล่องนี่สิเลี้ยงกุ้งตอนนี้ผมเอาข้าว ลงให้มัน กินนะครับเอาข้าวเหนียวนะครับข้าวเหนียวลงให้มันกิน นี่นะครับ ลองเบิ่งครับจากอาทิตย์หนึ่งเนาะ นะครับ เบิ่งครับพี่น้องคุณ ลูกกุ้งน้อยไหม อยู่น้ำไหมครับ ลูกกุ้งน้อยอยู่น้ำ ว่าสิ เอามาขยายพันธุ์ผักสันเดน้ำ บาทนี้จังไดมีลูกกุ้งน้อยพี่น้อง นะครับเอา บัดนี้ก็เลยสิเทสแค่สอง สองกล่องนะครับ เฮ็ดแค่สองกล่องก็พอนะครับบาทนี้ นะครับ ส่วน อันที่มีลูกกุ้งนี่เราก็สิคงไว้ก่อน เนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเตรียมน้ำให้เรียบร้อยครับพี่น้อง ไปเอาน้ำก่อน ผมสิใส่บัวนะครับไปเอาน้ำอยู่หนองนะครับนี่ ใส่บัวนะครับ ไปเอาน้ำอยู่หนองเอาฝักบัวออกนะครับ ไปเอาน้ำอยู่หนองมาใส่ก่อน พี่น้อง นะครับใครอยู่น้ำ อยู่ใกล้นะครับ ปลูกผักผมสิใส่น้ำจากแหล่งน้ำธรรมชาติ ส่วนใหญ่นะครับส่วนใหญ่ใส่ แหล่งน้ำธรรมชาติเด้อพี่น้อง เพราะว่า ผักมันจั่งสิใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ เติมใส่พี่น้องครับ ถามว่าผู้ใดบ่มีแหล่งน้ำธรรมชาติเฮ็ดจั่งใด ก็ใช้น้ำประปาล่ะครับ แต่ว่าถิ้มไว้จัก สามคืนเนาะพี่น้อง ให้คลอรีนมันหาย แต่ว่าของผมนี่เป็นแหล่งน้ำธรรมชาติ มันก็สิ ใช้เวลาบ่โดนนะครับ บ่ต้องถิ้มไว้เลยนะครับแหล่งน้ำธรรมชาตินี่คือใช้ได้เลย นะครับ เอาละ เดี๋ยวไปเอาอีกครับ มันทันได้เต็มนะครับ ไปเอาอีกให้มันเต็มครับนี่ เนาะ นี่ครับพี่น้องครับ พอเต็มปุ๊บนะครับ เราก็สิไปเตรียม ในเรื่องของอุปกรณ์เนาะ ก่อนอื่นเราต้องปิดฝาก่อน เดี๋ยวปิดฝาก่อนครับพี่น้อง ฝา ปิดฝาให้แน่นเลยครับ โอ้สิว่าท่านได้ใส่ปุ๋ยนะครับ อีกสัปดาห์หนึ่งเราจึงสิใส่ปุ๋ยนะครับ ว่าเราสิเบิ่งต้นก่อนว่า เขาสิแตกหากบ่ ผักเราสิแตกหากบ่ ครับเป็นผักแพรว ยังบ่ใส่ปุ๋ยเลยครับเนาะ เอาละ ขั้นต่อไปนะครับเราก็สิเอา กระถางนะครับ เตรียมกระถางไว้นะครับ ก็สิเอา เอาฟองน้ำนะครับ ยัดลงไปน้ำนะครับ นี่ นะครับ เตรียมไว้จั่งสี่ก้อนนะครับ เดี๋ยวเรา ต่อไปเราก็สิเอาไปเอา ต้นพันธุ์นะครับ ต้นพันธุ์ผักมาใส่เนาะครับ มาเสียบ นี่คือต้นพันธุ์ผักเฮานะครับ เป็นผักแพรวเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ ผักแพรว เป็นผักแพรวที่แก่จัดแล้วนะครับนี่ โอ้ยโดนแล้วครับ แก่จัดแล้วครับพี่น้อง เฮาก็ตัดประมาณ คืบหนึ่งนะครับ ประมาณคืบหนึ่งพี่น้อง นะครับ ตัดให้พอเลยนะครับ ตัดประมาณคืบหนึ่ง นะครับ อันนี้แก่แล้วครับพี่น้อง ต้นแก่มันนี่เป็นสีน้ำตาลครับ สีน้ำตาลเข้มนะครับนี่ อันนี้คือต้นแก่ เราเลือกเอาต้นแก่ นะครับ สีน้ำตาลเข้ม มันสียาวๆดอกพี่น้อง ในแก่มันสียาวขึ้นยาวขึ้นครับ แล้วเราต้องตัดออก เพื่อให้เขาเจริญเติบโตต่อ โอ้หลาย บ่ได้กิน อืม ไม่มีเป็นเสียงครับ สามารถบอกภาษาได้ครับ เทคนิคของภาษาคือเป็นแบบนี้ครับ ยังไง ยังไงครับ ช่วงนี้ก็มีแม่ต้องมาวันหน้าก่อนเลย เดี๋ยวมาที่นี่ อืม เอา เริ่มไปกับวันต้นไม้ขึ้นมาแล้วก็จะแยกออกก่อนครับเดี๋ยวมันขาดแล้วต้องตัดออกมันแตกไหม ไม่ช่วยตัดประจำ ผมจะลอง อืม ได้แล้วครับพี่น้องครับ นี่คือต้นพันธุ์ของเรานะครับ ได้แล้ว หลังจากที่เราได้ ต้นพันธุ์มาแล้วนะครับนี่ เราห่อกับมาเด็ด แล้วห่อกับมาเตรียม อันนี้ครับตัดออก เอิ้นอิหยังก่อน <laughs> กระถางนะครับ กระถางปลูก ที่ยับอยู่อยู่จักหน่อยเพราะว่ามันทับกัน ครับ ผมจะตัด ตัดนี่ออกนะครับ เพื่อให้รากมันเที่ยงออกนะ นะครับ ฟองน้ำออกก่อนครับ ฟองน้ำออกก่อนครับพี่น้อง นะครับ ฟองน้ำก็เก่าแล้วล่ะพี่น้อง <laughs> ปลูกหลายรุ่นแล้ว นี่นะครับห้องก็เด็ดออก นะครับ ใส่ย่างละสามต้นนะครับนี่ กระถางหนึ่งสิได้อยู่สามต้น นะครับ ตัดแต่งออกจากหน่อย นะครับ นี่ครับพี่น้อง สามต้นแบบนี้เขาก็เสียบใส่ มันจะมีหูเลยฟองน้ำมันจะมีหู เขาก็ฟองน้ำเสียบใส่นี่ เขาก็เสียบใส่นี่นะครับ เสียบใส่กระถาง หรือบล็อก กระถาง นะครับ ที่เขาเตรียมไว้นี่ครับ นี่พี่น้องจะได้แบบนี้นะครับ วางไว้ เนาะ เอา ต่อไปนะครับเห็ดเห็ดคือกันนะครับ เห็นว่าครบหูหูมันที่มีอยู่ กล้องละแปดหูผมจอหูไว้กล้องละแปดหู นะครับ สองกล้องก็สี่สิบหก สิบหกอัน เดี๋ยวส่วนที่เหลือ เอาจัง นั่นนะครับ ใส่สามหรือใส่ห้าก็ได้เด้อพี่น้อง นะครับผมจะใส่ห้าเนาะ กัน ใส่ไปเลยห้า นี่ครับ พอเฮ็ดจังซี่จนครบนะครับ ครบสิบหก สิบหก สิบหกกระถางนะครับ จังซี่ครบสิบหกกระถาง นะครับเนาะ พี่น้องครับ ภารกิจปลูกผักแพรววันนี้ของบ่าวชาตินะครับ ได้สำเร็จลุล่วงไปแล้วนะครับ วิธีการปลูกที่ทดลองมาแล้วเด้อครับนี่ ทดลองมาแล้ว เอามาเผยแพร่ให้พี่น้องนะครับ ได้เบิ่งว่าวิธีการปลูกนี่มันปลูกง่ายอีหลีครับพี่น้องครับ ผักแพรวนี่มันเป็นผักพื้นบ้านของอีสานเฮานะครับ ทางเหนือเขาเอิ้นว่าผักไผ่ทางอีสานเขาเอิ้นผักแพรวแต่ว่าภาคกลางเขาเอิ้นอิหยังผมยังบ่รู้นะเดี๋ยวต้องไปหาข้อมูลมาให้พี่น้อง ฟังอีกเทื่อหนึ่งนะครับ เอา พี่น้องครับมื้อนี้ได้เวลา อ่าพอสมควรเนาะครับเนาะเดี๋ยวมาติดตามกันอีกนะครับ อีกหนึ่งสัปดาห์เด้อพี่น้องเจ็ดมื้อเด้อนะครับ เดี๋ยวเฮาสิมาเบิ่งว่าผักแพรวเฮาที่ชำไว้นี่ มันสิออกรากได้ส่ำใดนะครับ